เสือก่ำฟ้าเขยวังหิน
บ่ติดนะครับ
ไปจังใด
บ่
ไปเรา เบิ่งตอนนี้เราก็มีแห้งแล้วสาธุ
จะเป็นไฟบังร่องบวยนะครับเป็นไฟบังร่องบวยด้วยท่านเด้อ เป็นบังไฟบังร่องบวย ยี่สิบหกสิบ
ยี่สิบหกสิบครับคืนนี้กำกับ
กับของยา
ทีมงานเขยวังหิน
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้หลาย กับขออนุญาต เขยวังหิน ไปงาน จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกบ้า
ถึงทางเลยถึงทางก็เฮ็ดละ
ทีมงาน
จังดี
โอเคนะครับ ขยับเลยท่าน
แต่ที่ผมจะเห็นหันมาเห็น หันจับมา
ท่านสำหรับผู้ค้าขาย หากว่าท่านนี้ นิ่มนะครับนิ่มมาขายในสนามบั้งไฟ เอามาขายเป็นเด้อ
ระบบข้อทำงานได้ดีครับ ออกตัวสีลมๆนิดหน่อยครับแต่ว่าไปได้ทวนทางได้ดีครับ
มาในท่านให้โปรดติดตาม หางดี
เดี๋ยวเรามาขึ้นนะครับทีมงานเขยวังหิน
คอยยกคอยกันตัวเบาๆคอยยังกินมาตลอด
สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนแล้ว
สองร้อยยี่สิบห้าผ่านไป
สามสิบผ่านไป
ทั้งในเก้าสิบนะครับ อ่ะคือตาเป้าไอ้เพื่อนน้ำในเรื่องนั้นเลยเห็นแล้วตาเป้า
เราเขาจะ
สามร้อยห้าคะแนนผ่านไป เบิ่งกันไปเรื่อยๆให้ความสนใจเด้อท่าน
อะไรยี่สิบ
หัวด้านซ้ายหางด้านขวา
สามสิบผ่านไป
ปลายหางกะเป็นรูปโค้งๆ กับตำแหน่งหางเครื่อง อยู่ข้างต้นสูงกันนะ ครับตอนนี้กำลังได้สี่สิบห้านะครับ นะเบิ่งกันไปโชคไขมันมัน
เติม สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบคะแนนครับชัดเจนนะครับชัดเจน
สามร้อยหกสิบนะครับสำหรับทีมงานเคยวัง
ครับพี่น้อง